ตอนนี้คุณดาวขำอินเดินทางมาถึงแล้วนะโจอี้ นะเชิญยิ้มเดินทางมาถึงแล้ว
อีฟเชิญยิ้มก็เดินทางมาถึงแล้ว
นะเซอีฟนะฮะเดินทางมาถึงแล้ว ครั้งหนึ่งแล้วนะขอบคุณท่าน ดรธัญญาโพวิจิตรหรือเป็ดเป็ดเชิญยิ้ม นะฮะ ขอบคุณคุณสายสินด้วยนะฮะคุณสายสิน นะ คุณหลุยชวนชื่นคุณดุยดุย ยิ่งยงตอนนี้ยิ่งยงส่งผัดเช่ามาให้เรียบร้อยแล้วของยิ่งยงนี่สุดยอดตอนนี้มีวางขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นและ
และที่สำคัญครับเราขอนำนะครับทุกท่านเข้าสู่ก็จะเปิดตัวเปิดตัวทีมท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นักกีฬาครับเชิญทุกท่านเลยครับ นะครับท่านผู้ว่าครับก็ร่วมกับทางท่านหัวหน้าสำนักงานท่านอดีตสสแมนท่านปลัดป้องกันท่านชาวจังหวัดนะครับ นะครับเราจะเปิดตัวทีมฟุตบอลนะครับซาวพร้อมนะครับทีมเอานะครับตรงกลางครับ เชิญเลยครับ ท่านอริยจิวาครับพิเศษสาววันทองท่านปราบเด็กสงท่านธนสิทธิ์ท่านสุวรรณวิทย์ท่านนายกนครท่านนายกสรายุทธท่านสสเอ็กท่านปลัดก๊อฟนะครับ ขอบพระคุณครับและในลำดับต่อไป นะครับ ด้วยครับที่ดูแลเรื่องของน้ำดื่มให้กับพวกเรา และขณะนี้ครับผมปีเตอร์วุฒิครับทำหน้าที่พิธีกรขอ ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านเป็นเกียรติจังหวัดได้กล่าวต้อนรับ
อ่าพี่พี่หม่ำ <laughs> พี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับครับศิลปินดาวตลกทุกท่านครับวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์นะครับที่ เป็นความชื่นอกชื่นใจนะครับของชาวกาญจนบุรีที่วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศิลปินตลกนะครับซึ่ง มาทอดกฐินที่วัดคงคานะครับ ที่ตำบลหนองลมของของเรานี้นะครับก็เรียนว่า จริงๆแล้ววันนี้มีโปรแกรมกฐินเยอะนะครับแล้วก็ มี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เดินทางมานะครับมาที่จังหวัดของเราเยอะแยะนะครับก็โปรแกรมก็มากมายนะแต่ว่า โปรแกรมที่ขาดซะไม่ได้นะพอถึงเวลาแล้วต้องรีบมานะครับก็คือโปรแกรมนี้นะครับเพราะว่ามีดารานะครับขวัญใจของผมนะครับตั้งแต่สมัย เด็กๆนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมารวมกันอยู่ที่สนามนี้นะครับ
ก็ได้จากพวกเราไป
รวดเร็วนะครับเร็วเกินความยินดีที่จะได้ต้อนรับพี่ๆน้องๆศิลปินตลกที่มา ทำกิจกรรมอันเป็นกุศลในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมีกำนันมีหัวหน้าส่วนราชการเยอะแยะไปหมดนะครับผมเป็นประธานสโมสร สิงห์ระฆังทองนะครับสิงห์ระฆังทองก็อยู่ทีสามนะอย่างยโสธรนะ เอฟ ซี ได้เจอกันในอนาคตครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สนามนี้เป็นสนามแรกที่ผมได้มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลในนามสมาคมตลกหลังจากเราเปิดตัวที่นครปฐมในครั้งนั้นแต่แมตช์จริงๆแล้วคือแบบนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ว่าขอบคุณสมาชิกทุกท่านขอบคุณศิลปินตลกที่มาให้ความสุขแล้วก็ขอให้วิญญาณโรเบิร์ตได้รับรู้ว่าวันนี้เราทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้วเราทำประโยชน์ให้กับสังคมอีกต่อต่อไปโดยมีโรเบิร์ตเป็นกำลังใจพวกเราวันนี้ขอให้เล่นกีฬาให้มีความสุขครับมีผลเล็กๆมีผลน้อยๆก็เล่นกันอย่างมีความสุขมากครับขอบคุณท่านผู้ว่ามากขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
และอีกท่านนะครับเมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกว่าอยากไปแชมเปี้ยนลีกประธานสโมสรยโสธรว่ายังไงครับ
ว่าจะมอบให้นะครับเป็นเสื้อของพี่เป็ดครับเป็นครับเสื้อนะครับสิงห์ระฆังทองกาญจนบุรี เอฟ ซี นะครับเสื้อของ เชียร์นะครับทีมของพวกเรานะครับทีมที่มาจากพื้นฐานนะครับแล้วก็ครับเชิญคุณนุ้ยครับคุณนุ้ยนะครับรับจากผู้ว่าครับพี่นุ้ยครับ
คุณนุ้ยเชิญยิ้มครับเชิญครับ
นี่ครับเสื้อครับสวยๆครับสวยๆจากท่าน ผู้ว่า
คุณด้วยคุณด้วยคุณคุณ คุณนุ้ย
มอบนะครับ เรียนเชิญท่านผู้การทั้งสองด้วยนะครับครับเรียนเชิญครับรับมอบทุนด้วยนะครับ
ทางสมาคมมอบเสื้อ
สมาคมจะมอบเสื้อให้กับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านดรธัญญานะครับเรียนเชิญท่านผู้บริหารครับ นี่คือเจ้าของสถานที่แห่งนี้ท็อปสายของเราครับรับมอบ
แล้วก็ทางสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย
ขอเสียง
มอบทุนให้กับโรงเรียน
ห้วยสะพานครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับทางสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย
ใครทำกัญชาร่วงนะครับผมเก็บได้ของใครมาเก็บเอาที่ผมนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดใจ เพื่อความ
ครับขอบพระคุณที่มา
ตอน
เกียรตินะครับ
ครับที่ลงไปอยู่ตอนนี้ก็มีคุณกระลอกพี่เป็ดนะครับและใครอีกนะครับอันนี้ยังมองไม่เห็นครับคุณโอบะ เสียงเหน่อนะครับก็คุณโอบะก็เป็นคนพื้นที่แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวแมวนะครับก๋วยเตี๋ยวแมวอยู่ตรงนี้เอง
อร่อยนะฮะ
อร่อยครับก็ขนมันก็กินได้ครับทอดกรอบนะครับขนแมว ว่าจะไปที่เขาหงนะ
อ๋อบ้านเขาบอกลอยครับ
บ้านพี่บ้านพี่บ้านพี่คน
สมาคมจะได้เคลียร์ก่อนก่อนเลยหรือไม่ครับ ตัดสินโดยเอกราชปัญญาครับ
อ้าว
ครับ
เดี๋ยวผมขอให้ใครที่จะมาบรรยายนะครับ
ครับ
พี่เลพี่เลครับ
นเลครับนเล
พี่เลไปไหนมาเชิญนะครับ
นเลนะโปรยครับขอบคุณครับนะโปรยครับนเลนะโปรยมาเดี๋ยวมาช่วยกันนะครับผมจะบรรยายส่วนหนึ่งให้นเลได้ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผมตอนนี้ฟุตบอลอยู่ที่ทีมงานของสมาคมตลกประเทศไทยที่ธัญญาโพวิจิตรอ้าวหลุดไปแล้วอยู่ที่กระลอกนะครับ
เอาละครับ
กระลอกส่งให้คุณหลุยชวนชื่นนะฮะตอนนี้กำลังคืนลูกอยู่แล้วก็ส่งไปให้ที่พี่เป็ดนะฮะคุณเป็ดคุณเป็ด ส่งไปให้ที่คุณโอบะโอบะส่งให้คุณนุ้ยคุณนุ้ยส่งให้คุณเป็ด
โอ้
นะฮะ
สวยครับ
ไปที่ลูกตั้มนะลูกตั้มกระชากหลุดไปแล้วนะครับหลุดไปแล้ว
เอาครับดูจังหวะต้องขวางไว้ครับจังหวะนี้ครับของวีพีกาญจนบุรี ครับท่านผู้ชมครับผมพูดเลยนะส่งส่งบอลมันได้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมตอนนี้บอลอยู่ที่ลูกตั้มนะส่งให้
โอบะ
โอบะโอบะส่งให้คุณนุ้ยคุณนุ้ยว่าไงครับ
มีการจบด้วยการยิงแล้วครับท่านผู้ชมครับ หลุยบ่าวครับหลุยชวนชื่นบ่าวครับ
หลุยเชิญยิ้ม
หลุยเชิญยิ้มครับหลุยเชิญยิ้มครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้เปิดร้านอาหาร
สีเสื้ออาจจะโทนคล้ายๆกันนะครับก็คือ จะยิ้มให้โอบาเสียงเนอวางบอลไม่ผ่านตั้งแต่ยกมาแล้วสิโอบายืนเส้นขวาเติมเข้ามาหาจังหวะต้องบอลแมนบีบพื้นที่แล้วคอสเข้ามาจังหวะมงไม่ได้
คุณหยองที่หัวไม่ลื่นนะฮะ ได้โบกเข้าไปนะ
เอาละครับนายอธิษฐานครับสปีดต้นดีเหลือเกินครับแต่ว่าเรา
ให้โอ้ยคนฟุตบอลเก่าครับ ใช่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 ฟุตบอลเก่านะครับ ใช่ครับถ้าไม่ติดตรงกลางก่อน
ครับตอนนี้ปวดพิษอยู่ตรงกลางตรงกลางบัวพอท่านในเรือที่ฐานตาครับท่านหัวหน้าอธิษฐานครับ เอาละครับ
กระรอกกระรอกนะครับวันนี้ก็เป็นเอาอีกแล้วครับโอ้โหหาแล้วครับหาแล้วครับเอาส่งให้มันชื่ออะไรไอ้เนี่ย ไอ้โตเตนะครับโตเต เอาพลาดนะครับอาไปครับว่าครับว่าครับว่าโอ้ย อ้าว
นี่ครับ โอ้ครับคุยกำนัน นพรัตน์ยกมือขอโทษท่านผู้ว่าแล้วจังหวะการเปิดรถครับนพรัตน์ไม่ผ่านครับ
กระรอกอีกแล้วนะครับอาจจะส่งให้พี่เป็ด พี่เป็ดดีกว่า นักฟุตบอลสมัยตั้งแต่อยู่มหาลัยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ ท่านผู้ว่าเฮ้ยโอ้โหรับบอลดีด้วยท่านผู้ว่าเนี่ยไม่ธรรมดานะครับผู้ว่าเนี่ยโอ้โหเก่งมันประหลัดฝาดไทย โอ้โหเยี่ยมจริงต้องยอมรับแล้ว
ไปต่อครับ
ท่านผู้ว่า
ไปต่อครับท่านผู้ว่า
โตเตครับโตเตส่งให้ครับเอากระ การกรรมการเดินทะเลาะทะเลาะอะไรกันนะโอ้ตายแล้ว กรรมการครับ หน้าตานี่แม่ครับ เอาตอนนี้ครับอยู่ที่ที่เด่นอีกแล้วส่งมาให้คุณหยองนะครับคุณหยองกรรมการที่ส่งเขาเขาเอาไปได้ครับอีกควายอีหยอง ตอนนี้ก็เบียดแล้วครับเอาเบียดกันแล้วครับเอาโอบะใช่ไหมครับโอบะก๋วยเตี๋ยวแมวครับเสียงมาแล้วครับโอบะก๋วยเตี๋ยวแมว ออกนะครับครับ เตะปากไอ้บอยนะครับลูกน้องนะครับทะเลาะกันเรื่องเงินตลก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 ทะเลาะกันเรื่องเงินอย่างเดียว แล้วก็แตกกัน ครับโอ้ยเข้ามาโอ้ยมงยังไงมงยังไงลึกกัดเลยครับเยอะครับ เอาละครับดูครับนพรัตน์นพรัตน์วางยัดเอง
เฮ้ยเอาเข้าไปแล้วนะครับ โอ้ครับนพรัตน์ไม่มีใครยืนทุกคนเลยตาดมนะครับพ่อพ่อลูกตาดมนะครับ ตอนนี้ก็พ่อดมก็ได้เสียชีวิตไปแล้วใครที่ผู้ใหญ่วัวใครที่ชอบนะครับผมก็ได้เผาเผากะหรี่ให้สองคนครับเผาแล้วช่องนี้ครับ นะครับผมก็ท่านเป็นประธานลูกทุ่งระฆังทองนะครับ แป้งคุณหอนพอลิวุฒนะครับสนับสนุนคนละคนกันคนละอย่างกันคนละคนครับครับผมเอาหาเข้าไปครับ ใครฟังก็หาใครไม่ฟังก็อย่า
ครับ จริงเองเลยครับว่าเจอเกียรติโอ้โห
ท่านผู้ว่า ท่านอายุเท่าไหร่ทำไมอุ่นแข็งแรงมากเลย
ครับ
โอ้ยอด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 ยอมรับนะครับ
ไม่น่าเชื่อครับ
คุณโอบะมีอะไรครับ ขอคุณมาไปเวทีก่อน ครับผมกับผมกับข้าวเรียบร้อยนะคุณโอบะ ขอบคุณมากนะครับคุณโอบะนี่ก็ มีลูกพี่เป็นหัวหน้าอุทยานก็ไปยิงเก้งมานะครับจะแจ้งจับเป็นลูกน้องคุณยิ่งยงนะครับก็ขายถังเช่าจนรวย เอาพี่เป็ดนะครับอันนี้ก็โอ้สกัดบอลดีมากพี่เป็ดขาวโบ๊ะกันทุกคนเลยนะครับบรรยากาศบรรยากาศก็น่าบ้านแตกแสลกขาดนะครับ
เดี๋ยวพี่หม่ำได้พูดคุยกับพวกเราผมอยากถามพี่เป็ดนิดนึงครับว่าปีนี้เป็นไงครับแล้วเรียนถามพี่เป็ด
เป็นงานที่ตลกได้รวมกันเพื่อทำกุศลเนอะโดยเฉพาะการใช้ฟุตบอลนะก็เหมือนเป็นสื่อหนึ่งเหมือนกัน
หลักๆ แล้วก็คงพบปะกันด้วยแหละมาถามทุกข์ถามสุขถามนู่นถามนี่กันบ้างกันมันก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่ช่วงนี้ก็ต่างคนต่างก็ไม่ค่อยได้มีงานกันเท่าไหร่ก็คนคาเฟ่ก็มีงานแล้วก็ไม่มีแล้วก็บางทีก็มาช่วยกันทำบุญทำกุศลกันใครที่อยากจะบริจาคก็ได้เลยนะครับ ที่นายกเลยนายกสมาคมคุณโอบะของคนที่นี่นะครับเรื่องอะไรก็คุยกันได้เราต้องคุยไป
คุย
เขาเขาสงสัย
มาเขาสงสัยมาว่าทำไมเรามารวมตัวกันกิจกรรมแบบนี้
ตั้งตั้งแต่เป็นนายกมีกิจกรรมกี่ครั้งแล้ว
ก็กิจกรรมใหญ่ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ก็ดีครั้งที่สองก็ดี
ครับผม เพราะครั้งแรกก็เราจัดงาน
ครั้งแรกที่ไหนที่ไหน
ที่กำแพงแสน
ที่กำแพงแสน
กำแพงแสนครับผมครั้งนี้ก็ที่บ้านเกิดของผมไง
บ้านเกิดอยู่ตรงนี้เอง
ที่เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่แบบน้ำน้ำซุปกระดูกแมวใช่ไหม
ผมกะโหลกแม่มาครับแม่ อยู่กับผมไม่ได้เชียร์กันเลย
งั้นงั้นถามพี่โอบะนิดนึงว่าแบบการที่เราเหมือนกับมาทำทำประโยชน์ให้กับบ้านเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันไม่ได้ทำประโยชน์ให้มันก็ไม่ได้เมื่อก่อนไม่ได้เป็นนายกก็ทำอยู่ประจำแต่เพียงแต่ว่าครั้งนี้เราอยากจะทำเป็นต้นแบบ
ครับได้